สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็มาอยู่กับนิ้งใน Ning Diary Channel นะคะ ในคลิปนี้หนิงก็จะพูดถึงเรื่องไวรัสโคโรนานะทุกคนก็คือ ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นเขาก็ทยอยฉีดวัคซีนบ้างแล้วนะทุกคนแบบถ้าเป็นแบบชาวต่างชาติแบบหนิงอย่างเงี้ย ก็คือ คือชอบตรงนี้คือแบบรัฐบาลญี่ปุ่นคือเขาแบบดูแลต่างชาติเทียบเท่ากับคนญี่ปุ่นเลยนะ ก็คือดีตรงนี้ เพราะว่าเราก็เสียภาษีให้เขาอะเนาะ แล้วเรื่องวัคซีนก็คือจะมีอยู่สองตัวก็คือ Pfizer กับโมเดอร์นาซึ่งแต่ละพื้นที่ก็จะได้แตกต่างกันนะ อย่างของหนิงก็คือเอกสารที่ส่งมาที่ไปรษณีย์เขาส่งมาที่รัฐบาลส่งมาให้ก็จะมีสองแบบ ซึ่งแต่ละพื้นที่ก็จะเป็นสีที่แตกต่างกัน แต่ของหนิงก็คืออยู่ในเขตไอจิ ก็คือจะหน้าตาแบบนี้ แล้วก็มีเหมือนแบบอันเนี้ยชื่อก็คือจะเป็นแบบเหมือนข้างในมันก็จะเป็นกราฟ กราฟแสดงแบบฉีดไปเท่าไหร่แล้วอย่างเงี้ย เพราะว่าจากที่รู้ๆกันก็คือเขาทยอยฉีดกลุ่มเสี่ยงก่อนก็คือแพทย์ผู้สูงอายุอย่างเงี้ย อย่างเราแบบอายุก็ยังวัยรุ่นอยู่ก็คือเขาก็ทยอยฉีดเหมือนกันแต่คือจะฉีดแบบกลุ่มเสี่ยงมากกว่านะทุกคน แล้วเอกสารในเนี้ย เริ่มตัวเนี้ยก่อน ก็คือข้างในจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดู ข้างในอย่างอันนี้ใช่ไหม ก็จะเป็นแผนที่อันแรกเลยก็คือแผนที่ คือในจังหวัดจังหวัดหนึ่งอย่าง ก็คือเขาจะมีพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นคลินิก โรงพยาบาลหรือจะเป็นมหาลัยหรืออะไรที่แบบเป็นศูนย์สามารถไปฉีดวัคซีนได้ก็คือเราสามารถเช็คว่าที่ไหนอยู่ใกล้เรามากที่สุด เราก็สามารถไปที่นั่นได้ ซึ่งตัวนี้เขาจะมีแผนที่ให้ อันนี้ก็จะเป็นในเขตของโตโยตะ เพราะว่าหนิงอยู่ในเขตของโตโยตะ เนี่ยแผนที่แล้วก็จะมีวิธี อันเนี้ยจะเป็นวิธี วิธีการจอง มันก็จะมี คิว อาร์ code ให้สแกนนะทุกคน ก็คือเข้าไปสแกนแล้วก็สามารถเช็ค เช็คที่อยู่ที่เราอยู่ใกล้ หรือสถานที่จุดจุดรับฉีดวัคซีนที่อยู่ใกล้เรา หรือจะเป็นแบบจองว่าไปฉีดฉีดที่ไหนอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าเมื่อเราฉีดที่ไหนแล้ว เราก็ต้องไปฉีดที่นั่นในเข็มที่สองด้วยนะทุกคน เจ็บคอแล้ว เนี่ย อันนี้ก็คล้ายๆกัน ส่วนใบเนี้ย จะเป็น ข้อมูลการกรอกเอกสาร ที่เขาบอกมา เอกสารอย่างเงี้ย ให้เรากรอกข้อมูลเบื้องต้น อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบตัวอย่างของเอกสารที่เรากรอก ในข้อมูลรับวัคซีนนะ ส่วนอันนี้แผ่นที่สี่ ก็จะเป็นรายละเอียดของ วัคซีนว่าต้องฉีดกี่ครั้ง เขาบอกฉีดสองครั้ง อายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไป เนี่ย ก็คือเขาจะบอกข้อมูลเกี่ยวกับ เกณฑ์การฉีดการรับวัคซีนป้องกันโคโรนานะทุกคน ก็มีประมาณนี้ส่วนมาดูกันที่อันที่สอง อันที่สองก็คือแทน เดี๋ยว คือเอกสารมันเยอะมาก เพราะว่าเขาต้องแนบมาให้เราดูว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้นะทุกคน อีกซองหนึ่งก็คือมันมาสองซอง ซองเนี้ย ก็จะมี อธิบาย รายละเอียดการกรอก แล้วก็คูปอง คูปองรับวัคซีนของเรา ซึ่งเขาให้คูปองมาด้วยนะ ก็คือ แต่คือในนี้จะเป็นการอธิบาย ผลข้างเคียงของ วัคซีน ซึ่งก็จะเป็นภาษาอังกฤษ มีภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย แล้วก็มีภาษาญี่ปุ่นนิดหน่อย อันนี้คือเป็นรายละเอียดว่าผลข้างเคียงวัคซีนเป็นยังไง อาจจะมีไข้ แล้วก็มีเบอร์ติดต่อที่สามารถโทรไปที่ศูนย์ ใหญ่สำนักงานใหญ่นะทุกคน เนี่ยมันบอก หลายๆอย่าง โคโตบะ โตยาซาชิ นิฮงโกเดโควิด โคโรนา เนี่ย บอกรายละเอียดผลข้างเคียง แล้วเอกสารที่หนิงจะต้องกรอกคืออะไรที่เขาแนบมาให้ก็จะมีอยู่ สองอย่างที่เขาแนบมาให้ซึ่งเขาอธิบายใน ในรายละเอียดอยู่ เนี่ย อันเนี้ยคือที่เขาให้มาก็จะเป็น คูปอง อันนี้ก็คือเป็นคูปอง คูปองสำหรับรับรับวัคซีน ซึ่งมันจะมีสองอัน สองอันนะ เพราะว่าเราฉีดสองครั้ง ซึ่ง ตรงเนี้ยมันจะมีเลขประจำตัวเรา แล้วก็ จะเป็นชื่อเราที่เป็นภาษาอังกฤษ ก็คือตามบัตรไซริวนะ บัตรไซริวหรือบัตรประจำตัวของ คนต่างชาตินะทุกคนแบบอยู่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยก็ต้องมีบัตรประจำตัวพำนักอยู่ที่ญี่ปุ่น แล้วอันเนี้ยก็คือกรอกข้อมูลสุขภาพเบื้องต้น อย่างตัวเนี้ยนะ ก็คือมันจะมีให้เรากรอกที่อยู่ แล้วก็ชื่อเราวันเดือนปีเกิดอายุเพศอย่างเงี้ย แล้วก็ให้ตอบแบบสอบถามเบื้องต้นเกี่ยวกับสุขภาพว่าเอออย่างเขาถามก็จะถามว่าเราเคยฉีดวัคซีนจากที่ไหนก่อนไหมหรือแบบเคยฉีดมาแล้วกี่ครั้งอะไรเงี้ย อันนี้คือยังไม่ฉีดก็จะติ๊กแบบยังไม่ยังไม่นะทุกคน แล้วก็จะมีคำถามว่าเราเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ต้องการวัคซีนไหมอย่างแบบ เป็นผู้ป่วยเป็นหมอหรือแบบเป็นคนที่อายุมากกว่าหกสิบห้า หกสิบปีขึ้นไป หกสิบถึงหกสิบสี่ปี อันนี้คือจะเคยกลุ่มแรกๆที่เขารับวัคซีน เนี่ยก็ประมาณนี้นะ ก็ถามคำถามสุขภาพว่าเราแพ้ยาอะไรไหม เป็นอะไรไหม มีอาการอะไรไหมเบื้องต้นอย่างเงี้ย เหมือนคำถามทั่วไป ก็จะวัดอุณหภูมิแล้วก็เซ็นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือ อันนี้คือเอกสารที่เราจะไปให้กับแพทย์ ซึ่งหนิงได้มาเมื่อเดือนที่แล้วนะ เอกสารที่เขาให้มาเมื่อเดือนกรกฎาคม เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันที่ วันที่ยี่สิบสิงหาแล้วทุกคน ซึ่งอันนี้คือได้จอง ได้จองกับทางโรงพยาบาลไว้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นใบจอง จองมันก็คือการจองเขาจะบอกทั้งสองรอบเลยนะว่าวันไหนเว้นระยะห่างสองสัปดาห์ แล้วก็มีเวลาระบุแล้วก็สถานที่ อันนี้คือการจองสองครั้ง ซึ่งก็จะไปฉีดพรุ่งนี้นะทุกคน ถ้าแบบก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนะ ก็คือของหนิงได้จะเป็น Pfizer นะ ก็คือเขตที่หนิงอยู่จะเป็น Pfizer แต่แล้วรอดูพรุ่งนี้ว่าจะเป็นยังไงอีกทีนะทุกคน เดี๋ยวแบบ ถ้าเป็นเกิดอาการยังไงบ้าง หรือแบบหลังได้รับวัคซีนแล้วมีอะไรบ้าง เดี๋ยวหนิงก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะทุกคน นี่แหละบางคนถาม บางคนก็ถามทักมาถามหนิงว่า ไปทำงานญี่ปุ่นโคโรนาระบาดอย่างนี้แบบเขาดูแลดีไหมรัฐบาลก็คือดูแลดีนะทุกคน คือแบบเขาไม่ได้มีที่เดียวให้เราฉีดนะ แต่คือแบบเขามีกระจัดกระจายไปแบบ เพื่อให้คนเข้าถึง แต่คือมันจะยากหน่อยก็ตรงแค่ที่จอง เพราะว่าบางที่ก็เต็มบางที่ก็วัคซีนเข้ายังยังไม่มีวัคซีนวัคซีนหมดก็มีนะทุกคน โอเคค่ะทุกคน <laughs> แค่คลิปนี้หนิงไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวไว้อัปเดตกันอาการ อาการทีหลังนะทุกคนนะ ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวมารอดูพรุ่งนี้กับเข็มเลขของ Pfizer นะทุกคน โอเคค่ะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนิงด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย ไปแล้ว สวัสดีจ้า